บุกสนาม ยังไม่ได้นอนเลยซ้อมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเข้าเฉย
พี่เตะหัว
ยากมาก สวัสดีค่ะ มินตันนะคะ และนี่ก็คือรายการบุกสนามค่ะ เป็นรายการที่จะไปบุกสนามในโครงการ หนึ่งร้อย สนามสร้างพลังเยาวชนไทยนะคะ เพื่อที่จะไปทดสอบฝีมือฝีเท้าของนักบอลเจ้าถิ่นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนาม ซึ่งเป็นที่แรกที่โครงการเขาสร้างเลยนะคะ เมื่อ สาม ปีที่แล้ว
สนามดูมีคุณภาพมากขึ้น คือเราไม่ต้องคอยดูแลแบบรดน้ำเหมือนแต่ก่อนมากอะไรเงี้ยค่ะ สะดวกทั้งเด็กทั้งครูที่ดูแลสนามด้วย
ในฐานะคุณครูนะครับ ก็ขอขอบคุณแทนนักเรียนนะครับ ที่ King Power ได้มาสร้างสนามแห่งนี้ให้นักเรียนได้ใช้ประโยชน์ในการฝึกซ้อม ก็เป็นการต่อยอดโอกาสให้กับนักเรียน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับ
วันนี้เราอยู่กับทีม Fox Hunt เช่นเคยค่ะ
เป็นโครงการโครงการหนึ่งครับที่เราคัดหานักเตะ สิบหก คนเพื่อจะไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษเมืองเลสเตอร์ซิตี้ครับเพื่อการฝึกซ้อมฟุตบอล นอกจากการฝึกซ้อมแล้วยังได้เรียนที่โรงเรียน Radcliffe College ครับเป็นโรงเรียนที่ดีที่สุดในเมืองเลสเตอร์ครับผม
แล้วฝั่งนี้ชื่อทีมว่าอะไรคะ
ลูกแม่ค้าครับผม
แม่พี่ขายอะไรบ้างคะ
อ๋อขายผลไม้ครับ
ขายผลไม้ แล้วแม่พี่ล่ะคะ
ขายไก่ย่างครับ
แม่พี่ล่ะคะ
ขายขนมปังครับ
ไม่ขายทุกคนจริงเหรอคะเนี่ย เกมที่หนึ่งของเราวันนี้ นั่นก็คือ
เกมที่หนึ่งลูกโป่งมหาปลัยเกมนี้เราจะนำทักษะการเดาะบอลหนึ่งในทักษะฟุตบอลพื้นฐานกติกาของเราก็คือเป่าลูกโป่งและประคองลูกโป่งให้เข้าประตูโดยห้ามตกห้ามแตกเป็นอันขาดถือว่าเกมนี้ต้องใช้สายตาและสมาธิมากๆทีมไหนทำประตูได้ครบสามลูกก่อนทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะ
น่าจะใสๆอะครับ
ไม่น่ายากนะผมว่า
ไม่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับเด็กแถวบ้านผมน่ากลัวกว่าเยอะเลยครับ
ก็เร็วอ่ะก็เร็วอ่ะ
บอลเลยขอบอลหน่อยขอบอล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 ขอบอลหน่อยขอบอลบอลบอลมาบอลบอล
ไหนดอกดอกโชว์หน่อยดิ
พี่ถ้าพี่ไม่บอกให้หยุดเนี่ยผมหน้าดอกยันพรุ่งนี้เช้าเลยนะ
ให้ซ้อมไปเลยให้ซ้อมก่อนเลยให้ซ้อมก่อนเลยฝั่งให้ซ้อมก่อนเลย
ไม่ซ้อมแต่พร้อมแข่งครับ
ถ้าพร้อมเรามารวมพลังกันหน่อยจ้า
หนึ่ง
วอล์กคัน
ตุ้ม
เฮ้ย
พี่เตะหัวพี่เตะเตะเตะหัว
ไปเลย บ้า
เอาต่อเลยต่อเลย
ยากมาก
ไปไปเก็ตไป
ชัวชัวร์ชัวร์เออ สองลูกแล้วเรานำแล้วสองศูนย์แล้วพี่
ฝั่งนู้นมีคนเล่นไหมครับฝั่งนู้นอ่ะ
ได้จัดให้ผมจัดให้เห็นเงียบๆนึกว่าไม่เอาแล้วกันกันนะจัดให้
คิดว่ายังไงเข้าไหมลงครั้งนี้เข้าไหม
น่าน่าจะไม่ไม่พลาดครับตะกี้มันจะถึงหน้าโกแล้วพี่ลมมันมาพอดี พี่ก็เห็นอยู่ใช้หัวบอลผมอะ
เอาหน่อยน้อง
ล้มล้ม
เฮ้ยเฮ้ย แรงหมดหรือเปล่า
ทีมลูกแม่ค้านะคะทำได้ไปครบสามลูกก่อนเป็นฝ่ายชนะได้แต้มไป
เกมที่ สอง จะใช้ทักษะการส่งลูกโด่งระยะสั้น หรือเราเรียกว่าลูกชิปกติกาเกมนี้ให้แต่ละทีมชิปบอลและเพื่อนใช้หัวโหม่งให้เข้าตะกร้า ทีมไหนครบ สาม ลูก และใช้เวลาน้อยที่สุด ถือว่าเป็นฝ่ายชนะ
เกมที่สองของเรานั้นบอกเลยว่า Fox Hunt เราเคยเล่นแล้ว
สบาย
นี่
ผมก็ดูพวกเขามาแล้วตั้งแต่ในคลิปแล้วเห็นก็แพ้ตลอดเลยอย่างเงี้ยเกมแรกก็เห็นอยู่ทักษะหัวผมเป็นไง
เอ้ย
เฮ้ยผมมงเนี่ย ยังไม่ได้นอนเลยซ้อมมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนี่ยไปดูกันในเกมแล้วกันนะ
ต้องให้สอนไหมครับว่าจะทำยังไงต้องให้สอนไหม
ไม่ต้องสอนพี่เมื่อคืนผมไม่ได้นอนผมดูมาหมดแล้ว
อ๋อดูบอล
ดูมวยครับ
ไปยิงฉุบใครเริ่มก่อนไหม
เดี๋ยวผมเริ่มก่อนเลยดีกว่าพี่เดี๋ยวผมจะโชว์หัวให้ดูว่ามันเป็นไง
หัวเร็วเร็วเร็วโอ้เรียบร้อย เรียบร้อย
เอ้ย เอ้ยอ่าสองแล้วสองแล้ว ไม่ อย่าใช้ทางลัดสิ
จบเลย
โอเค สบายสบายอะครับพี่
เมื่อกี้ว่าจะเอาสักสิบวินะแต่เมื่อกี้ต่อให้ไง
สงสารพี่เขาพี่ไม่อยากให้เขาขาดหน้า
เดี๋ยวเอาบอลไปเรียงสามลูกเลยนะใช้สามลูกพอ
แพ้วิดพื้นหรือเปล่าทีมนู้นแพ้วิดพื้นเปล่า
เอากี่ทีดีกว่าบอลสามลูกก็ต้องสามสิบแล้ว
อ่าไม่ไม่ยากไม่ยากถ้างั้นสามสิบ
มินตันไม่เกี่ยวนะ
เหมาหมดเหมาหมด
ไม่เกี่ยว
เหมาหมด
ใจร้ายจัดเลยทีมเนี้ยบอกให้ใจร้ายมากเลย
หนึ่ง ว้าว สอง
สบายสบาย
สามเย้ ยูไม่ต้องวิดพื้นแล้ว ทีมลูกแม่ค้านะคะใช้เวลาไปทั้งหมดห้าสิบสองวินาทีค่ะ ทีม Fox Hunt นะคะทำเวลาไปทั้งหมดยี่สิบหกวินาที Fox Hunt นะคะก็ได้แต้มไป
สามสิบครับสามสิบสามสิบ
วิทวิทเลยพี่
เอ้ารออะไรแล้วรออะไร
ทั้งทีม ทั้งทีมเหรอ
หารกันครับเมื่อกี้หารกันหารกันหารกัน
อะไรทางทีมอะไรคนเดียว คุยไว้คนเดียวเมื่อกี้
คนละสิบ ของคนละสิบคนละสิบคนละสิบโอเค
บ้าไปแล้วพ่อหนุ่ม
มา
หนึ่ง สอง สาม
เก้าสิบโอ้หน้ามืดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูผม
ไม่ยอมหรอกบอกให้ไม่ยอมหรอก
หนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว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 อกอกเอาอกลงเอาอกลง เจ็ด หกแปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
เออผมก็แกล้งแพ้ไปอย่างนั้นแหละเหงื่อมันยังไม่ออกเลยไงพี่อยากวิดพื้น
เราจะมาตัดสินกันที่เกมสุดท้ายเกมที่สามนั่นเองเกมที่สามได้สามแต้มทีมไหนได้คือชนะไปเลยเกมนี้บอกเลยว่าใครที่ไปพักกินน้ำอะไรอย่างนี้มานะฮะได้มีอาการแน่
แล้วก็มาถึงเกมสุดท้ายเกมที่สามดวลลูกโทษโลกหมุนเกมนี้เราจะนำทักษะการยิงลูกโทษจะเป็นการทดสอบความแม่นและการทรงตัวความยากของเกมนี้ก็คือเราจะปั่นจิ้งหรีดสิบรอบและวิ่งไปยิงลูกให้เข้าประตูทีมไหนยิงได้เยอะที่สุดทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะ
ให้ไปก่อน
ให้ฝั่งนู้นก่อนดีกว่าครับ
ไม่น่าไปกินแอปเปิลมาเลยเมื่อกี้บอกให้
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปปั่นจิ้งหรีดกันค่ะไปกัน อย่าไปท้าเขานะ ถ้าแบบว่าไม่ไม่ไม่อยากอ้วกพุ่ง
ไม่ถ้าเขาท้ามาเราก็เราก็รับใช่ไหมรับรับไปก่อน
แล้วใครจะรับ
ก็ไปกัน
เดี๋ยวเป็นตันจะเริ่มแล้วนะ
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอเค โอเค พี่เดี๋ยวดูผม
นิ้วต่ำๆหน่อย
สี่
เดี๋ยวก่อน
อีกอย่างวะ
สิบไปเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่ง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 ไปเต็มข้อเต็มข้อ ขอเต็ม
เฮ้ยเข้าเฉย
ถ้าไม่ได้ม้วนหน้าพี่ไม่เข้าหรอก
กัดเอาหน่อยน้องเอาหน่อยเฮ้ย กัดเอาหน่อยน้อง ยังยังไม่เน้นเน้นเน้น เก็บศพก่อน เอาไปเลยไป
เฮ้ยพี่โจ้ใจเย็น
พร้อมไหมพี่
พร้อมครับ
เริ่มเลยครับ
โอเคเดี๋ยวนั่งเฝ้าให้ครับ
สอง
พี่พี่แป๊บนึง เท่าไหร่แล้วนะ
ไอ้บ้าเอ้ย
เท่าไหร่อะ สิบโอเค ไปดีพี่ไปดีไปดี
แค่ลำพังก็ลำบากแล้ว
เตะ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  โอ้โห เข้าครับผม ไป
โอ้สบายจริงๆ สาม เฮ้ย อาการเป็นยังไง โรคมันเป็นยังไง
เฮ้ยพี่อย่าไปอ่อนแอให้เขาเห็นพี่ อย่าไปอ่อนแอให้เขาเห็นลุกขึ้นเลย
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ว่ะตรงนี้
โอ้ยบ้าเฮ้ย
โอ้ตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย สิบ เอาไป วิ่งวิ่งวิ่ง
เอ๊ ไปนุ้ยน้อง
ไอ้เนี่ย
ความหวังของหมู่บ้าน
ถ้าพี่คนนี้เขายิงเข้านะคะก็คือเสมอนะคะแต่ว่าถ้ายิงไม่เข้าฟอกฮันก็จะ ได้ชนะไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอ่ะหนึ่ง สอง
โลกมันเอียงว่ะ มันตีโค้งใจยังวะ
ไอ้นุ้ยใจเย็นนุ้ย
เลย
แพ้เลย
ทีมลูกแม่ค้าแพ้วันนี้ความรู้สึกยังไง
สนุกดีครับเมื่อกี้ที่แพ้คือต่อให้ทั้งนั้นเลยครับ
สนุก โอ้ แล้วฝั่งฟอกฮันนะคะรู้สึกยังไงคะวันนี้
รู้สึกดีใจครับที่
ดีใจที่ชนะสักที
ที่ชนะซะดีครับผม
ฟอกฮันของเราพัฒนาขึ้นค่ะ จากที่แพ้มาโดยตลอดชนะบ้างแล้วแพ้ชนะมันไม่ได้สำคัญค่ะเพราะว่ารายการบุกสนามเนี่ยอยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคนในชุมชนที่เราไป
ผมคิดว่าสนามดีๆแบบนี้มันมันหายากครับพี่เด็กบ้านๆของผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นอยู่แล้วครับพี่สนามแบบพวกเนี้ยครับ
ก็ขอบคุณบริษัท King Power นะครับที่มอบโอกาสให้กับเด็กๆทั่วประเทศนะครับ
งั้นคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่นี้นะคะใครที่อยากติดตามเกมสนุกๆแบบนี้นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel King Power Thai Power พลังคนไทยนะคะรายการบุกสนามมีให้ดูอีกหลาย อี พี เลยค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะวันนี้ขอจบรายการเพียงแค่นี้ค่ะบุกสนาม